สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลแตงนะคะ วันนี้เราจะพาไปชมรถรอบคันกันนะคะ พร้อมกับออปชั่นภายในนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น 4 ประตูเตี้ย 1.9 ตัว LDA เป็นตัวพิเศษของตัวเตี้ยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นฮิตที่ขายดีมากๆเลยนะคะ รอบคันคือเราจะจัดด้วยแม็กขอบ 18 จัดทรงแบบนี้เลยนะคะ ในโปรของเรานะคะ จะมีงบตั้งแต่หลักหมื่นนะคะ เริ่มต้นขึ้นไปเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ จัดแม็กขอบ 18 ให้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายตามโปรโมชั่นของเราได้เลยนะคะ ส่วนภายในนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ แล้วก็จะได้มีรุ่นนี้จะมีที่ชาร์จแบตหลังด้วยนะคะ ส่วนคอนโซลข้างในตัวนี้จะเป็นจอทั้งหมด 7 นิ้วนะคะ นี่เลยออปชั่นครบจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ได้ที่เพจอีซูซุบางละมุง by แตงโมด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ